ทำแกงปลาช่อนใส่หน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองเป็นเมนูวัยเด็กที่ทำกินบ่อยมากๆเลยไปลงมือทำกันค่ะ เบลใช้เป็นพริกแห้งนะคะ ตามด้วยกระเทียมค่ะตำให้ละเอียด แล้วก็ตามด้วยหอมแดงค่ะตำหยาบๆก็พอ ได้ประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะตั้งหม้อกันเลย เบลจะไม่ใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะนำเครื่องที่เราตำไว้แล้วลงไปคั่วให้หอมค่ะ แล้วก็ตามด้วยตะไคร้ค่ะเพื่อนๆจะตำตะไคร้ใส่เลยก็ได้นะคะ แต่เบลไม่ตำใส่ค่ะ หอมแล้วใส่น้ำล้างครกลงไป แล้วก็เติมน้ำลงไปอีกเล็กน้อยนะคะ ปรุงรสได้เลยนะ น้ำปลาร้าค่ะ ผงชูรส แล้วก็เกลือเล็กน้อย ปิดฝาหม้อรอน้ำเดือดค่ะ น้ำเดือดปุดๆแบบนี้ใส่ปลาลงไปได้เลยนะคะ ห้ามคนนะเดี๋ยวคาว แล้วก็ปิดฝาหม้อได้เลยค่ะ รอจนกว่าปลาของเราจะสุก ปลาสุกแล้วก็ใส่หน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองลงไปค่ะ ตอนใส่หน่อไม้เนี่ยเบลลืมอัดนะ ปิดฝาหม้อค่ะ ต้มต่อไปสัก สามถึงห้า นาที ได้ประมาณนี้แล้วใส่ใบแมงลักกับต้นหอมลงไปค่ะ แล้วก็กดๆให้จมลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องคนเยอะนะเดี๋ยวเนื้อปลาแตกจะไม่อร่อยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วตักเสิร์ฟได้เลย ไปลองทำดูนะคะ